<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เหมียวสวัสดีค่ะพี่แตน
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้วันเราเรียนวันที่สองใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันที่สองของการเรียนนะคะ private กับครูเปานะคะ ที่สาขาอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็จะมาโชว์ผลงานนักเรียนนะคะ ให้ดูกันนะคะ ว่าเรียนไปสองวันนะคะ วันแรกเราได้ทรงคิ้วเป็นไงบ้าง รู้สึกเข้าใจง่ายไหมคะพี่พี่เหมียว
เข้าใจค่ะเข้าใจ
จากที่แบบเราไม่มีประสบการณ์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าเราจะทำได้ไหมตอนแรกอะ
คิดว่าทำไม่ได้ที่แรกอ่ะ
ตอนแรกท้อเลยใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกท้อแต่พอเรานั่งวาดนะคะ สักพักหนึ่งทำความเข้าใจกับมันนี้ใช่
ก็เริ่มเข้าใจ
เริ่มเข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เรียนวันแรกเมื่อวานนะคะ เราได้ทรงคิ้ว วันนี้เราจะลงปฏิบัติในแผ่นหนังด้วยนะคะ จะสไลด์คิ้วอันนี้ของพี่เหมียวนะคะ พี่เหมียวมาจากไหนคะ
มาจากจังหวัดตราดค่ะ
จังหวัดตราดนะคะ กี่ชั่วโมงถึงเนี่ย
สิบกว่าชั่วโมง
โอ้สิบกว่าชั่วโมงนะคะ ไกลแค่ไหนเราก็มาเจอกันได้เห็นไหมคะ
ค่ะ
ระยะทางไม่ใช่ปัญหาถูกไหมคะ
ค่ะ
โอเค สวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆนะคะ อ่ะมาดูของพี่แตนกันบ้างนะคะ พี่แตนชื่อเหมือนป้าแตนอยู่ที่โรงเรียน <laughs> ตอนแรกเรียกว่าแตนพี่เขาสะดุ้งนะคะ
เนี่ยค่ะ อ่า
อ่า มาดูทรงคิ้วค่ะ เห็นไหมโอ้โหสวยมากนะคะ ทรงคิ้วสี่ทรงของผู้หญิงนะคะ อันนี้ที่เราทำกันเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ส่วนสไลด์นะคะ ขอดูสไลด์
นี่ค่ะ
อ่า จากคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยถูกไหมคะ พี่แตนไม่เคยเรียนมาเลยนะคะ แล้วก็มาค่อยๆฝึกใน YouTube ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ติดตามมานานหรือยังคะ
สองปีค่ะ
สองปี ติดตามอาจารย์นกแก้วมาสองปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูแบบจนเสพติดนะคะ พี่เขาก็ทำการบ้านนะคะ
อืม ดูจนหลับค่ะ
อืมทำการบ้านโดยการแบบฝึกฝนใช่ไหมคะพี่ฝึกฝนอยู่
ค่ะฝึกฝนค่ะ
ด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาเรียนนะคะ มาเรียนด้วยกันอ่ะมาดูสไลด์นะคะ มันก็จะมีบ้างเนาะ ขาดขาดเกินเกินด่างๆ
ครั้งแรก
เพราะครั้งแรก ครั้งแรกที่จับเครื่องนะคะ
เพิ่งลองทำเมื่อกี้
นี่ดูอันนี้เนียนมากนะคะ อันข้างล่างนะคะ นี่วันแรกนะคะ วันแรกทรงคิ้วเป๊ะขนาดนี้นะคะ ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะ ส่วนเรื่องความเนียนของสี เราต้องขยันฝึกบ่อยๆค่ะ วันนี้แหละจะเอาให้แบบให้เป๊ะเลยนะคะ ในการสไลด์ โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาดูอุปกรณ์นะคะ ว่าอุปกรณ์เราได้อะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่ถือกล้องแทนมาทางครูแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะคะว่าอุปกรณ์ที่จัดเซตให้นะคะ จัดเซตก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ว่าได้อะไรกันบ้าง พอดีนักเรียนเขาถามมาเยอะว่าเรียนแล้วได้อะไรบ้างคะในคอร์สในเซตได้อะไรบ้างอ่ะมาดูกันเลยค่ะ อ่ะมาดูเลยมาดูแผนที่ของเลยนะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะได้หนังสือหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนหนึ่งเล่ม แผ่นหนังแล้วก็จะได้ใบประกาศด้วยนะคะ ได้เสื้อขาวด้วยที่พี่เขาใส่อยู่แบบนี้นะคะ ได้เสื้อขาวไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋ากระเป๋าใหญ่นะคะ กระเป๋าดำใส่อุปกรณ์เปิดให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหน ดูเล็กๆนะคะ แต่ว่า ใส่ของได้ครบเลยนะคะ กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ แบบนี้ นี่ นะคะเป็นช่างมืออาชีพเราต้องมีกระเป๋าแบบนี้นะคะไม่ใช่ไปใส่ตะกร้าหรือว่า <laughs> ใส่ถุงหิ้วก็ไม่ได้นะต้องใส่กระเป๋าแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีหมวกค่ะ มีหมวกหนึ่งแพ็คนะคะ มี Easy Clean ทำความสะอาดนะคะในในการที่เราจะสักต้องใช้ Easy Clean ทำความสะอาดใช้ได้ทั้งคิ้วตาปากเลยนะคะแล้วก็จะมีถังแดงทิ้งเข็ม หนึ่งถังนะคะใส่ของที่มีคม แลบใส นะคะเอาไว้แลบยาชาแล้วก็ จะมีด้ามนะคะด้ามมีดเต้าเพี้ยนนี่ค่ะ ด้ามมีดเต้าเพี้ยนเอาไว้ทำลายเส้น ปากกาออกแบบปากนะคะเอาไว้สักปาก ดินสอเขียนคิ้วสีดำกับสีน้ำตาล นะคะใบมีดรวมนะคะรวมอยู่ในแพ็คนี้เลยใบมีดรวมนะคะ แล้วก็เป็นตัวแท่น ใส่สีค่ะใส่จุกสีนะคะแท่นใส่สีจะมี cotton bud นะคะจริงๆจะได้ไม้จิ้มฟันด้วยแต่ว่าไม้จิ้มฟันหมดก็เลยให้เป็น cotton bud เข้าไปนะคะแล้วก็จุกสีค่ะจุกยางใส่สีนะคะแล้วก็ เจลทาหลังสัก after care ที่เราต้องเอาไว้ให้ลูกค้าเวลาเขามาสักกับเราเราต้องให้เขานะคะ แล้วก็จะมีน้ำยานะคะ fix สีทำให้สีติดดี Color Lock นะคะ แล้วก็ Swelling Swelling นี่ก็จะลดเลือดลดปวดลดลดบวมนะคะแล้วก็ลบขนาดสักผ้านะคะลบขนาดสักผ้าเป็นงาน เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องน้ำยาอีกทีตอนที่ เราเรียนกันนะคะต่อไปก็จะเป็นเข็มหนึ่งแพ็คค่ะ หนึ่งแพ็คก็ได้สิบเล่มนะคะหนึ่งแพ็ค สีตลับนะคะสองตลับตลับหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบนะได้สองสีนะคะสองตลับเอาไว้ทำลายเส้น
ค่ะ
หรือเอาไว้ผสมกับคนที่ผิวติดยากๆนะคะ เดี๋ยวจะสอนพี่อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็จะมีสีค่ะสีอัลฟาสี่ขวดนะคะขวดหนึ่งขวดละพันห้าพี่ว่าสี่ขวดเท่าไหร่ปาไปหกพันแล้วนะคะสี่ขวดนี่ก็หกพันเข้าไปแล้วนะคะสีอัลฟานาโนอย่างดีเลยคิ้วตาปากนะคะอยู่ในนี้หมดเลย คุ้มมากๆนะคะถ้าเรียนพร้อมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็หัวหุ่นค่ะ หัวหุ่นเอาไว้ให้นักเรียนฝึกวาดนะคะมันจะเทียบเท่ากับคนจริงมันจะคล้ายๆเพราะว่ามันมีโหนกมีนูนความยากมันก็จะยากกว่าแผ่นหนังที่เป็นแผ่นหนังเรียบๆนะคะ อ่ะแผ่นหนังรูปหน้าไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ถุงมือค่ะ ถุงมือให้หนึ่งกล่องเลยนะคะไม่ได้แบ่งให้แบบสิบคู่ห้าคู่นะคะให้กล่องหนึ่งเลยแล้วก็แก้วน้ำค่ะต้องพกพาประจำตัวเองนะแก้วน้ำเผื่อทานกาแฟนะคะเราจะไม่ใช้แก้วรวมที่โรงเรียนนะคะ ล่ะเหลืออะไรอีกต่อไปนะคะนางเอกของเราเลยนะคะเครื่องสักคิ้วนะคะดิจิตอลนะคะเครื่องหนึ่งแปดพันห้า แค่เครื่องก็จะหมื่นแล้วถูกไหมคะอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ให้ไปอ่ะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นสามพัน นะคะค่าเรียนก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน เองนะคะคุ้มมากๆอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งเซตนะคะเซตใหญ่เลยได้เครื่องดิจิตอลอย่างดี
ออกค่ะ ออกทำงานได้เลย
ใช่ออกทำงานได้เลยพี่ว่าคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
คุ้มถ้าเราเรียนอย่างเดียวถ้าไม่ไม่รับอุปกรณ์จะอยู่ที่ สองหมื่น
ค่ะ
แต่ถ้าเรารับอุปกรณ์ค่าเรียนมันก็จะถูกลงไป อีกนะคะคุ้มมากๆถ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซ็ตสามหนึ่งเก้าเก้าแต่ถ้าสองเก้าเก้ามันก็จะได้อุปกรณ์น้อยลง ก็จะเป็นเครื่องอ่าเป็นเครื่อง hydrogenic ไร้สาย แต่นี้เราจะได้เป็นเครื่องเป็นแป้นเลย
แต่มันจะนิ่งกว่า
นะคะแบบนี้เลย นิ่งกว่าพี่ว่านิ่งไหม
นิ่ง
อืม นิ่งนะคะ ถ้านักเรียนสนใจเรียนนะคะ เรามาดูคลิปนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ได้โปร่งใสตามนี้เลยทุกอย่างค่ะ โปร่งใสไหมพี่ว่าโปร่งใสไหมให้ดูแบบเนี้ย
กดเครื่องคิดเลขเลยค่ะ
<laughs> กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ ว่าจริงหรือเปล่านะคะ คุ้มมากๆ ถ้านักเรียนท่านใดนะคะ สนใจเรียนพร้อมอุปกรณ์ก็มาดูคลิปนี้แล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งโอเคครูขอตัวไปสอนนักเรียนก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วยอ่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ